เรากล้า ที่จะเอาสิ่งที่ชอบมาเป็นเป้าหมาย ความบ้าท้าทายกรอบเดิมๆจะพาเราไปสู่โลกใบใหม่ ความรู้อาจไม่มีความหมาย ถ้าเราขาดจินตนาการ สร้างสรรค์ใหม่ ตีความสิ่งต่างๆใหม่ เป้าหมายอาจมีหลายหน้าตาหลากรูปแบบและเส้นทางมากมายที่จะไป โลกนี้มีอาชีพหลากหลายกว่าที่เราเคยจินตนาการ โอกาส ไม่ได้มีแค่ในออฟฟิศ แต่อยู่ทุกที่ แม้ในอากาศ พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าสิ่งที่ชอบก็เป็นอาชีพที่ใช่ได้ เติมความตั้งใจให้ชีวิตไปถึง แบรนด์ซุปไก่สกัด